ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พวกเราจะมาเอาชีวิตรอดในเกม Minecraft กัน ครับตัวเห็นไหมนี่ผมเล่นกับผมจะทำแยกภาคกันครับผมจะทำอีก EP นึงคือผมจะ เล่นคนเดียวอีก EP นึงคือ แล้วก็อีก EP นึงผมจะเล่นกับเพื่อนครับ แต่ตอนนี้เราจะมาแกล้งน้องกันครับ แกล้งน้องกันครับ
ยกได้
<laughs> เก่งน้อยครับ เก่งเก่งเก่ง เฮ้ย <laughs> ไม่เล่นอีกแล้วเรามาตัดไม้กันดีกว่า ครับไม่เล่นมากเลยครับ ตัดนั่งเร็วนั่ง นั่งเร็วนั่งเลยเพื่อนอย่ายืนนั่งเร็วนั่ง ไปผมก็ตัดไม้กันอยู่ แล้วก็มาตัดไม้นะครับ แล้วก็ไม่พูดมาก เดี๋ยวสลิดติดโค เก่งน้องกันดีกว่าครับ ไหนมึงถึงไหนแล้ว ถึง
ได้13อันแล้ว
พูดดังๆหน่อยดิ
13อันแล้ว
อ๋อ13อันแล้ว แล้วก็ครับ crafting table ครับ เรามีแผนครับ เราจะไปแกล้งน้องกันครับ น้องผมยังไม่รู้ตัวนะครับ เฮ้ยน้องเดินอะไรอ่ะ ฮะเดินอะไร เก่งน้อง อะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุดเฮ้ยหยุดเฮ้ยอย่าฆ่าตายอย่าฆ่าตายจะตายแล้วหยุดหยุดหยุด เดี๋ยวของกดดาบสวกหน้า หยุดได้แล้วหยุด ไปลงเมืองกันครับ รอมา ทำอะไรก็ไม่รู้ครับโนมอ ครับขวาน ไปให้น้องไปเร็ว หาหินแล้วครับ เร็วน้องไป
เฮ้ย
<laughs>